เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยแซมเฮ้ย เฮ้ยมีปะวะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พอแล้ว เขาจอดอยู่นู่นแล้ว
ตาชอบใจ
เนี่ยไถนาในน้ำอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อน
ไปไปไป
ขอถามหน่อยในโลกนี้มีใครทำไหม
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน เรือดำน้ำรุ่นใหม่ตา
เขามาทำอะไรกัน
ไม่มีใครทำแล้วแบบเนี้ย เออขนาดตายังหัวแล้วอ่ะ
น้ำ เฮ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห
เออ
ครับ
เออ
สไปเดอร์แมน อันนี้เขาหิ้วอะไรมาไม่รู้นะครับโอ้ย
เรียบร้อย
ขึ้นได้ไหม
พอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยน้ำมันเครื่อง
เฮ้ยมันเครื่องเหรอ
เฮ้ยน้ำมันเครื่อง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พอแล้ว บอกเลยว่าที่นี่ไม่มีที่ไหนทำครับแบบนี้ครับ โอ้ เฮ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ฮะ แม่ เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละเรือดำน้ำเอ้ยไม่ใช่รถคูโบต้าดำน้ำครับ ดับดับดับ เช็คเช็คน้ำมัน โอ้โห
น้ำมันเต็มถังเลยไอ้น้ำมันรั่วดิพี่
เฮ้ยพี่ พุ่ง
ก็ตอนเรา
พุ่งนะ
เฮ้ยร้อนนะเนี่ยเฮ้ยร้อน
เฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่ง
ร้อนเหรอพี่ร้อนทำไงอ่ะเราต้องลงน้ำอีกเหรอ
เราต้องเปิด
เฮ้ยที่ลุงเขาเปล่า
เปิดฝา
ต้องเปิดฝาเหรอ
ใช่ พี่โยน้ำมันมันรั่วนะเนี่ย
ที่รู้ๆแน่ๆนะท่านผู้ชมเครื่องร้อนนะครับ
เครื่องร้อน
ร้อนร้อน
เปิดฝาดูหน่อย
เฮ้ยพุ่ง
ระวังพุ่งแล้วเนี่ย
ไม่พุ่งหรอกมันมีรูระบายอยู่น่ะ
ตุ้ม
เออ
โอ้ยหมดน้ำแห้งเลยว่ะ
น้ำแห้ง
พี่มาน้ำแห้งไป
ไปต้องเอาลงไปเติมน้ำหน่อยพี่
เติมน้ำหน่อย
พี่เอามันต้องขับลงไปเติมในน้ำหน่อยพี่
ทำไมมันร้อนวะแสดงว่ามันเราต้องเปิดฝาถัง
เออต้องเปิดฝาถัง
เออ
ที่จริงอ่ะเราต้องแกะจุกน้ำมันเครื่องให้น้ำเข้าด้วย
เดี๋ยวเช็คน้ำมันเครื่องหน่อย
เฮ้ย
มีป่ะน้ำมันเครื่องมีป่ะ
ลุงเคยเห็นไหมแบบนี้ลุง
โอ้โห
ลุงขออนุญาตเล่นน้ำ
ใช้คูโบต้านะครับใช้คูโบต้า
อันนี้ที่ดินใครครับอ๋อเขาไม่ว่าอะไรใช่ป่ะ
เล่นน้ำได้
เล่นน้ำไม่เฉยลุง
น้ำมันออกดิครับ
โอ้ยน้ำเปียกแล้ว
กล้องเป็นฝ้าเลยว่ะ
เฮ้ยเอาไงต่อเรา
เอาไง
เอาขึ้นไปเช็คของข้างบนก่อน
เออเช็คของไป
เออไปเช็ค
ความมาลายหน่อยพี่
นี่ครับ
จะรอดหรือจะล่วง
อะไรเนี่ย
เป่าไป เป่าไป
พังครับ
ฮะ
ยอดไหม ดูโลโก้ก็รู้ใช่ไหม
คูปต้า
ผมขอติอย่างเดียวนะ
ว่า
เนี่ยถังน้ำมัน
น้ำมันรั่ว น้ำมันรั่ว
ทำมาตรงเนี้ยถังน้ำมันรั่ว
โอ้แต่ว่าฝาก
เราเรื่องดำรงน้ำปกติ
ก็นี่ก็
ด้วยนะครับ
ไม่มีลื่นเลยเนาะ
ไม่มีลื่นนะไปแบบโอ้
แต่พานนี่ได้ดีมาก
เมื่อกี้เนี่ยมันร้อนเดี๋ยวจังเดี๋ยวเราลงไปใหม่เดี๋ยวเอาแบบเปิดฝาน้ำมัน
อ๋ออันนี้ลองเปิดฝาใช่ไหมพี่
ใช่เพราะว่าเครื่องร้อนมากผมกลัวเครื่อง
FC นะครับที่ได้คอมเมนต์
ว่าชื่นชม
พี่ชมนะครับ
พี่ชมพี่มีคนชมพี่เนี่ย
คนมีหนึ่งคน
นะครับที่ชมนะครับ
ครับ
อ่ะ
ไม่เติมน้ำก่อนเหรอเติมน้ำก่อน
ไม่เดี๋ยวไปเติมข้างล่าง
เติมในบ่อเลย
ใครจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณทุกช่องครับทุกช่องครับ
แต่
ถ้าเราไม่ทำก็
มันแมนจริงๆเลยเนี่ย
FC ก็ไม่มีอะไรดูอ่ะ
เราต้องแตกต่างไงพี่
ใช่เราจะ
เออ เอา
ไปเอาลงไปเติมน้ำมันหลุดไม่หยุดเลยเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งก่อนนะไปเติมน้ำก่อนโอเคครับ
เรา
น้ำแห้งครับ
ใช่ชอบเราก็มีเกลียดเราก็มีเราก็มี
คนชอบคนเกลียดเยอะครับ
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามเฮ้ย เฮ้ยมีปะวะเฮ้ยจริงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีปะวะ
เฮ้ยจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปิงอ่ะ
กลัวเหมือนกันเลยดิ
เอามันขึ้นน้ำ
ทำไมมันมีปิงวะ
อยู่มีจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยหมีปะวะ
โอ้พี่
เลือดออกเลยเจ็บ
ดูดไง
มันดูดไง
โอ้โห ผมรู้แล้ว
โอ้
ฮะ มันไม่มีหรอก
เฮ้ยเบียวนี่จะแข้งเบีย
ปิงเข็ม
ปิงน้อยอ่ะพี่
ไม่เห็นดำๆยังว่ามันเหมือนปิง
มันฝั่งไหนวะ
คือยังไม่บอกตัว
เฮ้ยเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน
นะ ผมจะไปหูซึกยัง
แซมเลือดเลยนะท่านผู้ชม
ผมไม่ลงแล้วครับ
ฮะ
เออผมไม่ไปแล้ว
ไม่กล้าแล้วครับ
ไม่มีใครไปแล้วทีเนี้ย
ไม่ไปแล้ว
โอ้ใจคอไม่ดีเลย
อุ้ยน้ำมันหมดแล้วอ่ะพี่สัง เติมลงไปเติมดิเราอยู่กับบ่อน้ำมันเนี่ย
โอ้
แม่
ไป
กระบอกน้ำมัน
เฮ้ยแหกตูดทำไม แซมไม่ใช่โทรศัพท์ตกน้ำของแก ตกน้ำแล้วเอามาถ่ายใหม่แล้ว
ไม่ใช้ได้เหรอ
ตกน้ำบ่
อุ้ยของพี่ ของ
โอ้มีแกบมีแกบด้วย
คูโบต้า มีแกบเอาแกบออกด้วย
เอาแกบบอกดิ
โทรศัพท์ของคูโบต้า ดีจริง
โอ้โห
กูลงน้ำก็ไม่เป็นไร
ปิงมาสักที
โอ
นะพี่
วง้แตกเลยอ่ะ
ไประวังน้องนะรถมาเร็วนะ
ปิงครับ
ว่าแล้วเห็นดำๆอ่ะ
มีไหม
พี่เยี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
นั่นลงกันต่อ
ปิงแค่ปิง
เฮ้ย
ยิงได้นี่
อืม
ทำไมพี่เยี่ยว
การ์ตูนป่ะ
ตูด
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าไปนั่น
บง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 
เฮ้ยเราลงฝั่งไหนวะฝั่งนี้หรือเปล่าที่มีปิงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปิงปิงทำไมมีฟองขึ้นอ่ะ
มันพื้นเดียวกันน้ำอันเดียวกันอย่าโพดพื้นไหนเลย
แซม
ดูดิไม่ใช่มันเข้าหำไปแล้วเหรอ
โอ้ให้มันมุดเข้าไปเลย
ยิ่งแต่น้อย
เดี๋ยวแล้วอ่ะ
ตัวยังใหญ่กว่าปิง
โอ้โหปิงเด้อ
เนี่ยเขาบอกว่าปิงเข้าไปในกางเกงป่ะไม่ใช่ดึงผิดเด้
เฮ้ย
รู้ปิงรู้
แล้วคล้ายๆกันด้วยนะ เล็กๆเท่ากันด้วยว้ายตายแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีผมดูแล้วเช็คของ
ต่อไปใครขับที่หนึ่ง
โอ้โหปิงอ่ะ
วันไม่ถ่าย
มันมีปิง
ปิงอ่ะ มันมีปิงก็ขึ้นเถอะ
แต่ว่ามันก็เราเล่นตั้งนานนะเจอกันตัวเดียวอยู่เลยอ่ะเราลงอีกก็ได้
มันยังเจออีกตัวหนึ่ง
ผมมีแผลมันจะดูดแผลผมดิ
ตัวแล้วเดี๋ยวลงไปรอบนี้เกาะคนละ
มันจะดูดแผลผมมาดิ
ดูดมันจะได้หาย
เดี๋ยวอันนี้ฆ่าได้ตัวหนึ่งนะเห็นไหม
เออ
เออ
พอแล้ว
พอแล้วจะตุงไม่เอาแล้ว
อุ้ยกองเกงพี่ตุงอ่ะ
ไม่มีหรอกอันนี้คือหมดแล้ว
เดี๋ยว
ไปเรากลับบ้านรถไถไปนี่เนี่ย
จบเพียงเท่านี้ให้ไว้ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดี
โอ้โหเจอปิงทีเดียววงแตกเลย เจ๊มันยังไม่น่าบอกเลยหน้ายังไม่ขึ้น
หมดสนุกเลย
โอ้เจ้าปิงอ่ะ
เออหมดที่ปิงเฮ้ยทำไมมีปิงวะมันไม่ค่อยมีนะก็มีแค่ตัวเดียวนี่แหละ
แต่ดินฝั่งนี้อ่ะสนุกกว่า
ใช่ ตรงนี้หนุกกว่านะแต่มันมีมอง
โอเคครับคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ